บอก มึงพูดแรงๆเลยผล
สาธุ สาธุ
เออ
สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สักเคกาเมจรูเปสิริสิขะตะเตจันตะลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคะหเนเคหะวัถุมหิเขเต ภุมมาติยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทะโอเมสุวันตุ อายาจานกาโลอายัมพตันตาอายาจนกาโลอายัมพตันตา อายาจนกาโลอายัมพตันตา
สาธุ
ข้าพเจ้านาย Prapon Robru และนางสุภาพรรอบรู้ผู้เป็นเจ้าบ้าน ขอนอบน้อมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลก ด้วยวันนี้เป็นวันสุภรดิถีอันเป็นมงคลเพื่อเริ่มก่อสร้างบ้านของข้าพเจ้าทั้งสอง จึงได้จัดอาหารคาวหวานและผลไม้ถวายแด่พรหมเทวาผู้สิงสถิตณอาณาบริเวณแห่งนี้ จึงถือโอกาสณโอกาสนี้อันเป็นมุมิ่งมงคล ข้าพเจ้าได้จัดเครื่องสังเวยเป็นเทวดาพลีไว้แล้ว จึงขออัญเชิญ องค์เทพเทวาทุกๆองค์ ขออัญเชิญองค์พระวิสัต กวนอิม ขออัญเชิญ องค์พระศิวะขออัญเชิญองค์ท้าวมหาพรหมองค์พระศิวะ องค์พระแม่อุมาเทวี พระนารายณ์องค์พระรัศมีองค์พระวิสุทธิกรรม ขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศ และขออัญเชิญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีบวงสรวงประกอบพิธียกเสาเอกเสาโทเพื่อก่อสร้างบ้านณที่ดินแห่งนี้ และข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาทั้งหลายมีพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่ ตลอดถึงเทวดาผู้สถิตทั่วแว่นแคว้นแดนภูเขาพื้นปฐพีมวลนทีและท้องนภากาศทุกแห่งหน ได้โปรดมารับเครื่องสังเวยที่ได้จัดถวายไว้นี้ และข้าพเจ้าขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้และแม่พระธรณีที่ข้าพเจ้ามารบกวนพื้นที่ในการปลูกสร้างบ้าน และโปรดคุ้มครองดูแลให้การก่อสร้างบ้านของข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยและอันตรายใดๆ หากเราข้าพเจ้าได้กระทำการใดๆที่เป็นการล่วงเกินต่อท่านทั้งหลายโดยไม่ได้เจตนา ทั้งรู้ตัวก็ดีและไม่รู้ตัวก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ด้วยเดชะบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นมิ่งมงคลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังที่ได้เอ่ยนามมานี้ ได้โปรดอภิบาลรักษาและอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งบริวารมีความสุขเกษมสันต์ และสำราญชื่นบานตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุขอเทพบุตรเทวดาปกปักรักษาให้ตนเถอะสาธุสาธุ
อ่าคอยปกปักรักษาบ้านนี้อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข
เย็นอยู่เย็น
มั่งมีสีสุข
นะ
เป็นสุข
เฮงๆรวยๆนะครับ
ให้ร่ำให้รวยโชคดีมี
บ้านนี้
ทำอะไรก็ขอให้
ชัยเด้
มี
เจริญ
อ
แต่ความสุขความเจริญ
รุ่งเรืองนะผู้
สาธุ
นะครับ
ที่มาก็ขอให้เขา
สาธุ เออ
ด้วยเด้อ
อย่าให้มีอันตรายเลย
สาธุอย่าได้มี
อายุหมันขวัญยืนลูกเอ้ย
หากลูกทำอะไรผิดก็ขอสมาลาโทษนะ
เออ
สถานที่อย่างนี้ลูกจะอยู่บ้าน
ลำดับต่อไปให้องุ่นไปตอกไม้มงคลทั้งเก้าหลุม
อ่า อ้าวไป
ไปไปลูกไป
ป่านั่งซื่อๆป่า
เอาเอาสตางค์เอาสตางค์
เรียงตามลำดับ
บาทเดียวบาทเดียวใส่ไป
ป่านั่งซื่อๆ
ไป ไปซอยกันไปไปใส่
ทิศ
ใส่ดอกไม้เอาไม้ดอกไม้ไปโรยลูก
เริ่มจาก ทิศเหนือ หมายเลขหนึ่ง
เอานี่โรยน้ำเนี่ย
ไม้สัก
เออ ดอกไม้อ่ะ
ยัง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 ทำตามนี้ยัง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 
นี่เด้ ขอให้มีความสุขนะ
ระวังนะ
หมายเลขหนึ่ง
ติปิโส
ไม้ไผ่สีสุก
นะฮะ
นั่นลูกทำ
เขาให้ตอบมิดหรือเปล่า
มิดเลย
มิดอะไร
ต้องไม่มีหรอกไม่มีแต่ดอกไม่สี
ไม่มิดก็ได้พี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันที่ปูนกบอีกที
เดี๋ยวเขาก็เท
ไม้ไผ่สีคงแข็งแรง
จริงๆเขาต้องให้เจ้าบ้านตอบ เหมือนกันเลยสองคน
ก็เหมือนกันครับเจ้าบ้านเหมือนกัน
เมื่อกี้บอกแล้วเจ้าบ้านทั้งสองบอกในพิธีแล้ว
เลขสองใช่ไหม
เลขสอง
นะ
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวต้องเทปูนกบ
หมายถึงอะไรนะ